ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะเรายังอยู่ที่งาน BAV Hi-End Show ของวันที่ 2 นะคะและเราก็มาในห้องของ
ครับ
Sound Box พบกับคุณเอ็มสวัสดีค่ะคุณเอ็ม
ครับสวัสดีครับครับผม
Sound Box เนี่ยเขาบอกว่าเด่นๆคือแบบหลอดแก้ว แอม turn มีอะไรมาโชว์และมาอวดของในห้องนี้บ้าง
ครับก็ Sound Box ก็จะเน้นความเป็นอนาล็อกนะครับที่เป็นสไตล์เด่นๆที่เขาไม่เปลี่ยนไปไหนจากเดิมเลยนะฮะก็คือเป็นการเล่นแผ่นเสียงนะครับก็คือเป็นการเล่นที่
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มีศาสตร์และศิลป์ในการเล่นด้วยแล้วก็ให้เสียงในเพลงยุคเก่าๆที่ได้อารมณ์กลับมาอย่างครบถ้วนนะฮะ
อ๋อ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแอมหลอด
แอมหลอด
ก็ถือว่าเป็นหลอดยักษ์ใหญ่นะฮะหลอดยักษ์ใหญ่ใน ที่สุดในโลกแล้วฮะก็คือจะให้เน้นเป็น
อืม
single end class A ก็คือจบในหลอดเดียว
ค่ะ
ทีนี้ความต่อเนื่องเลื่อนไหลความเป็นธรรมชาติก็จะ ได้ครบถ้วนหมดเลยฮะใช่ครับ
อืมก็เรียกว่ามีศาสตร์และมีศิลป์อยู่แล้วนะคะกับแอมหลอด
ใช่ครับ
แล้วมีอะไรอีกบ้างไหมคะที่มันต้องขับกันให้มันแบบรู้สึกแบบอ๋อ
ครับผม
Sound Box
อ๋อถ้าอีกอย่างหนึ่งที่ให้ครบเลยก็คือเป็นลำโพงที่ขาดไม่ได้นะครับก็ต้องเป็นลำโพงที่เป็นสไตล์มอนิเตอร์ด้วยทำไมต้องเล่นสไตล์มอนิเตอร์นะครับเพราะว่า
อ่า ค่ะ
พอเราเล่นสไตล์มอนิเตอร์ที่มีความเน้นความเที่ยงตรงเป็นอันดับต้นๆแล้วเนี่ย
อืม
เวลาเราฟังเพลงในยุคไหนในยุคปัจจุบันหรือยุคอดีตหรือว่าเพลงร็อก
ค่ะ
EDM เพลงร้องเพลงเศร้า เขาจะถ่ายทอดเสียงตรงตามนั้นนะครับจะไม่แทบจะไม่มีบุคลิกจากลำโพงออกมาเลยทีนี้เราก็สามารถมีความสุขกับการฟังเพลงได้อย่างไม่ยากใช่ครับ
อืม ไม่ว่าจะแนวไหน สามารถออกมาได้เลย
ใช่ครับ
สุดยอดจริงๆ แล้วทางด้านนั้นล่ะคะ
ด้านนี้ก็จะเป็น NAT อีกรุ่นหนึ่งครับ ก็จะเป็น
อืม
Pre Power นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Turntable ของ Nottingham นะครับ รุ่น Space 294 นะฮะ
ค่ะ
ก็จะเป็น Pre รุ่นรองลงมาฮะ
ค่ะ
จากตอนนี้เราโชว์แล้วก็อาจจะโชว์รุ่นใหญ่ขึ้นหน่อย
อ๋อแล้วทำไมต้องเอาตัวนี้มาด้วยอะคะ
ครับผมตัวนี้ ก็คือเอามาโชว์ NAT เป็นหลักเลยครับ ก็คือ NAT เนี่ยเราเห็นอย่างนี้ก็คือเป็นหลอดทั้งหมดนะครับ
อ่า
NAT เนี่ยจะเป็นหลอด ส่วนเป็นภาค
ค่ะ
Pre เนี่ยเขาจะเป็นหลอดที่เขา custom ผลิตขึ้นมาเองเป็นเบอร์ของเขาเอืงครับผม
อ ม เรียกว่าถ้าสนใจตัวนี้ก็ติดต่อมาได้เลย
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
ตัวนี้จะสลับกันฟังครับที่ตั้งโชว์ตรงนี้ก็คือจะสลับกัน
อ๋อไม่ได้โชว์แห้งนะ
ไม่ได้โชว์แห้งครับ
ฟังได้ด้วย
ใช่ครับเพราะเมื่อวานก็จะโชว์ตัวชุดนี้นะฮะแล้วก็วันนี้ก็เมื่อเช้าเราก็ขยับตัวนี้มา
อ๋อ ค่ะ
ครับผม
ก็ถ้าใครที่อยากจะฟังนะคะว่าเสียงของที่นี่เป็นยังไงตัวนี้เป็นแบบไหนก็สามารถเลือกได้ต้องมาให้ถูกจังหวะด้วย
ใช่ครับ ใช่ฮะ
ค่ะ คุณเอมมีอะไรอีกไหมคะ ด้านนู้นเห็น
ด้านนู้นก็ เดี๋ยวก็จะเป็น
สายแกดเจิต
ใช่ฮะเป็นสายของ NAT Audio เช่นกันนะครับของ NAT เขาก็จะทำสายเพื่อให้
อืม
match กับแอมป์ของเขาเองเลยนะฮะก็จะเป็นสายเสียบ
อ๋อ
power และอันนี้คือเด่นๆนะครับตรงนี้ฮะตรงนี้ก็จะเป็นสายไฟหลอดเลยนะครับ
ค่ะ ใช่เห็น
ก็คือใช้หลอดในการ buffer
คือเข้ามาแล้วก็เห็นเลยบอกเอ้ยทำไมเปลือยให้เห็นแบบนี้เลย
ใช่ครับก็คือโชว์คือนัทเขาเก่งเรื่องหลอดอยู่แล้วครับประเทศเซอร์เบียเขาก็เลยดึงจุดเด่นความเข้าใจของหลอดของเขาอะเพราะว่าเจ้าของเดิมเขาเป็นทหารทำเกี่ยวกับการสื่อสารฮะทีนี้เขาก็เลยเข้าใจการทำเครื่องทำหม้อแปลงเพื่อให้เหมาะกับฟังเพลงฮะครับผม
อืม ค่ะ เออ อ๋อ อืมเรียกว่าสุดยอดมากๆของ Sound Box ยังไงก็มีอะไรจะฝากไหมคะคุณเอ็มว่าให้คนมาโชว์ชม
ใช่ฮะ
ในห้องนี้กันเยอะๆค่ะ
นะครับก็ขอฝากพี่ๆนะครับก็มาเดินงาน Audiophile ครับก็ถือว่ามีงานนี้มีการเปิดตัวนะฮะสินค้าใหม่ๆหลายรายการจากหลายผู้นำเข้ามากเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถือว่ามางานเดียวแค่มาซื้อแผ่นเสียงอะไรนี่ก็ผมก็ถือว่าคุ้มแล้วนะฮะแล้วก็ได้มาฟังบางทีเราถ้าไม่มีงานเราต้องไปตามโชว์รูมมันขับรถไกลรถติดนะฮะแต่ว่ามานี้ทีเดียวจบเลยนะครับ
เออ จบเลยจะไปมุมไหนจะไปตรงไหนมาได้เลยแล้วก็มาพบกับคุณเอ็มได้อยากถามอะไร
ครับผม ใช่ฮะ ใช่ครับ ครับ
แอมหลอดเป็นยังไงจูนยังไงอะไรยังไงถามได้หมดเลย
ได้ครับผม
อยู่ตลอดไหมคะ
ครับ อยู่ตลอดฮะ
อ๋อตลอดจนปิดงาน
ครับผม ครับผม
ค่ะก็มาชมกันได้แล้วฝากร้านหน่อยค่ะถ้าไม่ได้
ครับ
Sound Box เนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจะติดต่อจองหรืออะไรมีที่อยู่ติดต่อไหม
อ๋อถ้า Sound Box ที่โชว์รูมที่กรุงเทพก็จะอยู่บนฟอร์จูนชั้น3นะครับก็ติดต่อคุณโจ้ได้เลยนะครับผมก็จะเป็นร้าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
partner ของพี่โจ้ก็คือร้าน M Sound นะฮะ
อืม อืม
M Sound ก็จะไป partner ทีมงานอยู่ในกรุงเทพด้วย
ค่ะ
แล้วก็ภาคใต้ก็จะมีสาขาสุราษฎร์และก็สาขาหาดใหญ่ที่กำลังสร้างเร็วๆนี้ฮะครับผม
อืมขอบคุณมากค่ะคุณเอมขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับผม ครับสวัสดีครับ
ค่ะ